เอาว่าเอายืนอยู่นี่แหละรอรอไปก่อนนะเอามารับมารับ มารับมารับมารับ
มีตัวผู้นะครับ
นะครับถือว่าเป็นผู้โชคดีเพราะว่าขณะนี้ อีกสักครู่นะครับขณะนี้กำลังมอบวัว นะฮะชาโลเล่
นิ่งนะครับ
หมายเลขศูนย์หกแปดเก้า คุณรุ่งระเดชเรียงเงิน
เธอจะใส่ได้เหรอ
นะเก้าสิบเจ็ดหมู่สิบบ้านไทรงามตำบลโคกนาสังอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์เหลา
เอาขอเสียงปรบมือผู้โชคดี
ก็ว่าอยู่
เอาสวดๆหน่อยครับสวดๆหน่อย
ครับ
นะจากท่านดรประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับ
ปีหน้าผู้ใดยังโชคดีปีหน้าจะเอา
นี่ดูแลอย่างดีครับ
ปีหน้าเจอกันใหม่ครับ
ก่อนจะเข้า
เออขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับปรบมือกับท่านสสชีวิตด้วยครับนี่ครับผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองอุบล นะฮะ วงการแม่ไม้วัวควายรู้จักท่านแน่นอน อาเครื่องเสียงเปิดขึ้นอีกนิดนึงนะครับเมื่อวานนี้เป็นโฆษก วันนี้มาเป็นกระบือกกนะครับขออนุญาตจุงก้าสวัสดีครับ
นี่ครับ
นะจุงก้าสวัสดีทุกท่านนะ
ได้ที่หนึ่งอำเภอขวาวมาแล้วครับเนี่ย
เจอกันอีกรอบนะครับกับผมธวัชชัยจันโฮม นะตำแหน่งปศุสัตว์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ นะกลับมาถิ่นเก่าอยู่สุรินทร์ยี่สิบเอ็ดปี
เธอ
นะเมืองช้าง
แป๊บเดียวเองเนาะ
ไปอยู่ที่ภูเขาไฟเก้าปี
มันใหญ่กว่ามันใหญ่เร็วกว่า
นะสามสิบปีแล้วที่อยู่ในวงการวัวควาย นะมาเจอเจอกัน
ให้ดูแต่เจ้าของวัวเนี่ยนะครับ
สักครู่นะครับก็คงจะเป็นการประกวดโคพันชาโลเล่ นะชาโลเล่ หรือว่าทดสอบเครื่องเสียงเราเสียงมันดังขึ้นอีกนิดหนึ่ง
ตัวนี้สิบเก้าเดือนครับ
นะ จ้างมาห้าหมื่นเปิดห้าพันมันไม่คุ้มนะ นะจ้างมาห้าหมื่นนะ นะใครอยากได้ยินเครื่องเสียงจริงๆปรบมือให้กับเครื่องเสียงด้วยครับเอาละปรบมือให้แล้วนะหนุ่มนะ นะ นะครับเปิดดนตรีหน่อย ที่เราตกลงกันไว้
เราเรียกว่า single ท้องหางมันจะอยู่ใต้ท้องให้วัวอย่างนี้นะครับเวลาท้องจะมีปัญหา
อากาศร้อนเลยครับตอนนี้
นะครับเวปัญหาก็คือว่ามันจะ
วัวยืนรอ
ข้อมันจะอ่อนและจะเสีย
ร้อนมากเลยครับเนี่ย
แล้วมันเป็นช่วงหกเดือนถึงแปดเดือน
แดด
แท้ง
กลางหัวแล้วตอนนี้
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องข้อเรื่องกระดูกนะครับ
วัวมันหิวน้ำหรือเปล่ามันจ้องผม
เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ตัวอีกเรื่องหนึ่ง
โอ้
พูดถึงตัวนี้แล้วสำหรับตัวเมียนะครับให้ท่านดูนะครับตัวกระดูกเชิงกรานนี่นะ
พี่อย่าไปใกล้มันลูก
วัวเราต้องการวัวกระดูกเชิงกรานที่กว้าง
พาพี่เชมาดูด้วยครับ
เพราะวัวกระดูกเชิงกรานแคบจะคลอดลูกยาก
ใช้อึ้งครับมาดูใหญ่เลย
นะครับถ้ากระดูกเชิงกรานกว้างนี่นะฮะมันจะคลอดลูกได้ง่ายคลอดลูกได้ง่าย
มันหิวน้ำครับมันร้อน
วัวคลอดลูกมีปัญหาคลอดยากมีอยู่สามประเด็น
เดี๋ยวมันเพิ่งกินอะไรไปหรือเปล่า
ประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า อาหารไม่พอวัวจ่อย หรือผอมนะครับอันนี้คืออาหารไม่พอเนี่ยส่วนใหญ่จะมีปัญหาคลอดลูกยากและคลอดออกมาบางทีมดลูกทะลักอันที่สองคือดูจากปัญหาคือกระโหลกใหญ่ครับ
ใหญ่จริง หน้าเหมือน
ชาโลเล่ในอดีตที่ผ่านมาจากฝรั่งเศสนั้นจะมีปัญหาคือหัวกะโหลกใหญ่ มันจะมีปัญหาเรื่องคลอดยากนะครับปัญหาที่สามก็คือไหล่โปน นะไหล่ตรงนี้ไหล่โปนเป็นวัวหนังหลวมนะครับนะถ้าเป็นชาโลเล่เนี่ยหนังจะตึงเพราะว่าธรรมชาติที่ผมบอกไปว่าวัวเปียกหนาวหนังจะตึงวัวเปียกร้อนหนังจะ
ครับวันนี้พามาดู สัตว์ในเทพนิยาย
แต่เราจับดูหนังนะครับหนังนั้นจะต้องเป็นนุ่มแล้วก็หนังนั้นสามารถขยับได้หนังหนา
ชาลี สวยๆใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลยวันนี้
กับหนังบางหนังหนาจะทนร้อนได้ดีกว่าวัวหนังบางขณะเดียวกันหนังจะต้องหลวม
มีแต่ตัวบิ๊กๆ
หนังวัวหนังหลวมจะเจริญเติบโตได้ดีกว่าวัวหนังตึง นะเปรียบกับคนเราคือใส่เสื้อใส่เสื้อตึงครับนะครับเลี้ยงหุ่นไม่อ้วนนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือเป็นเรื่องหนึ่งว่าเลือกวัวที่หนังหย่อนนะครับลักษณะหนังหย่อนหนังที่จับตัวไหนครับจับตรงนี้จับตัวนี้ท่านจะรู้อะไรครับ
โกเฮง รัตนสุรินทร์
จับแล้วกดดูนะครับนะโดยเฉพาะตรงนี้ตรงโคนหางนะครับจับตรงโคนหางปุ๊บเนี่ย ตรงโคนหางมันจะส่อสองเรื่องที่ท่านจะตัดรู้ก็คือว่าวัวตัวนี้มันอ้วนไหม
นี่มาเจอแต่นั่งครับตอนนี้อากาศร้อน
นะถ้าวัวอ้วนนะครับตรงนี้เป็นวัวไขมันที่เราขุนแล้วนะครับโคนหางนี้จะขึ้นเป็นป้องๆนะครับนั่นหมายถึงว่าวัวอ้วนถ้าซื้อวัวมาขุนนะครับถ้าโคนหางขึ้นเป็นป้องเต็มที่แล้วส่วนอื่นไม่เต็มท่านต้องขายแสดงว่าวัวตัวนี้ไม่โตแล้ว
สนใจก็ติดต่อได้ครับตามภาพ
ครับ นะตรงหางเนี่ยมันจะขึ้นเป็นป้องการดูว่าวัวนั้นอ้วนหรือไม่ไอ้มากมากน้อยขนาดไหนนะครับเมื่อโคนหางเป็นป้องท่านกดตรงนี้นะครับตรงกดแก้มกดไอ้ตรงโคนหางนี่จะนิ่มเพราะตัวนี้คือไขมันส่วนที่สองเป็นบางพันธุ์
คนรามไปไหมคะ
นี่มาดูชาเล่ครับนี่
อู้มันรู้
มันกิน หัวอาหารได้หรือเปล่า
คุณแม่ได้ติดไหมคะที่ซื้อฉลากวัว
ยักษ์เลยครับ
แม่นจังเห็นเอาเขียนซื้อใส่บัตรไว้
ใส่
โอ้โห
อยู่
ดูไข่มัน
เออมันได้ต้อง
สัตว์ในเทพนิยายครับ
ศูนย์หกห้าห้าศูนย์สองหนึ่งเก้าศูนย์สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ห้าห้าสองมาเลย
โอ้ ใหญ่จริงๆ
ศูนย์หกห้าห้า
ทองแดงครับอันนี้ชื่อทองแดง
ศูนย์สองหนึ่งเก้า ศูนย์สี่หนึ่งเจ็ด
สวยทองแดงนิ่งเลยนี่โชว์กล้องหน่อยตะกี้ยังกินอยู่ครับเห็นกล้องปั๊บเล่นกล้องเลย
ศูนย์สี่แปดสี่ ศูนย์ห้าห้าสองศูนย์หนึ่งสองหนึ่ง
นี่กินฟางเลยกินง่ายครับ เลี้ยงง่ายกินง่าย นี่ กินอะไรคอยดูเขาได้อะไรกินอีก
อยู่แถวนี้เชิญค่ะเชิญมาข้างในตารางเลยค่ะเชิญ
โอ้กินน้ำครับ ดูการกินน้ำอากาศร้อน
คนไหนคนไหนมามาเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้มาเลย
โอ้ โอ้ดูมันลากไปทางถังครับ <laughs> เฮ้ย
เอาครับ หกห้าห้า สองหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งสองหนึ่งศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์ห้าห้าสองมารับกระบะหัวอาหารใครที่ไม่อยู่ที่นี่นะครับมาดูเลขหลังกองอำนวยการและนำบัตรประชาชนมานะครับนำบัตรประชาชนมาตอนนี้อยู่ข้างๆเวที
อ๋ออันนี้กระบะกระบะ
ก็มี
วางตรงนี้ค่ะตานึกว่าตาวัว อ่ะกระบะอีกเรียงก่อนเรียงก่อน
โอ้ยกไหวก็ เอาตอนนี้ครับ ผู้พัฒนาวัว ผู้พัฒนาวัวชาโลเล่เรียบร้อย นะครับ เสียซันครับเสียซันอยู่ตรงนี้แล้วครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ เป็น
อ่ะไม่ใช่วัว
นี่น่าจะเตรียมรอประกวดครับ
ได้กระบะไหม ยกไปศูนย์สองหนึ่งเก้า เอาหมดแล้วอันนี้ยกไปแจก
ดูท้ายครับดูท้ายสวยๆ
ยังค่ะยังค่ะอีกยี่สิบรางวัล
เออ
กระติกน้ำ กระติกน้ำนะคะ
ตู้เย็นมือถือ
มารับที่กองอำนวยการเลย
อ่าตู้เย็นมือถืออีกยี่สิบรางวัลนายกจับมา ฟังแล้วฟังแล้ว
มารับนะคะช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่าย
นี่ครับมีแต่เนื้อแน่นๆเลย
เอายี่สิบรางวัลนะครับฟังนะครับ อย่าเพิ่งวันรับนะครับแต่จับไว้
มารับบ่ายสอง มารับบ่ายสอง
เอาใบสองเอาบัตรสองจะกลับแล้วเอาเที่ยง เอายี่สิบรางวัลนะครับกระติกน้ำแข็ง เอา ทึกอ่ะ มาเอาบอลนอกง่วนเลยเนาะ
เอาอย่างนี้ค่ะป๋ากระติกนี่คือขาดตลาด
ไปดูตัวนู้นนะ
จับมาให้คืนเลยค่ะบัตรละสองร้อยบาท
ไม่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 
นายกนายกบอก
โอ้
ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้
เหมือน
เอาวิธีใหม่
พิษบูเลย
วิธีใหม่ เอาไม่ไม่เอาผมจับรางวัลใหม่ไม่มีกระติกครับไม่มีกระติก
ใหญ่จริงๆครับ
กระติกยกเลิกกระติกยกเลิกกระติก ยกเลิกกระติกนะครับ
กล้ามเนื้อ
เอา เอาแร่ธาตุแร่ธาตุ เอาวัว แร่ธาตุวัวอยู่มีไหมมีกี่กระสอบ เดี๋ยวเอาของที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะครับเอาของที่เป็นประโยชน์กับเกษตรกร เอาเอาเม็ดหญ้าเม็ดหญ้า เอาเม็ดหญ้า อาหารวัว อาหารวัวสี่กระสอบ อาหารวัวสี่กระสอบ
อ่ะเอาอย่างนี้ง่ายๆเลยค่ะ
เออเดี๋ยวอาหารวัวสี่กระสอบ นี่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 อยู่ตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวจะเขียนหลักการอาหารวัวนะครับเดี๋ยวมาเก็บเงินกับนายกนะครับสิบกระสอบ
ตูดงามๆ
เอามาครับ ไม่ได้แจกเงิน นะครับ
นี่มาดู
ตัวนั้น
ตัวดังครับนี่ออกหนังสือบ่อยๆเจ้าซูโม่ ของแท้ครับนี่ ลูกชายบอกว่าเป็นม้านะครับไม่ใช่วัว
ไม่ใช่ตัวนั้นแหละ
อ๋อนุ่นม้าถูกต้องแล้ว
พ่อนะบอกว่าบัว
ก็เพราะว่านึกว่าตัวนี้
เอาไปรับหัวอาหารนะครับเป็นใบนี้นะครับเก็บไว้เลยนะครับคนขายหัวอาหาร
นี่ซูโม่ครับ นี่แหละ
สิบกระสอบไปเลยไปรับเลยเอาไป เอาใครเอามา
หนึ่งสองเก้าทับหกซูโม่
ตามเบอร์ครับตามเบอร์นะครับ
สายตรงจากฝรั่งเศส
เอาฟังนะครับฟังนะครับ ศูนย์เก้าสามเก้า ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
โอ้ซูโม่ครับเนี่ย
ศูนย์ศูนย์แปดหนึ่ง
ตอนนี้
ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม ศูนย์หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์สามสาม ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์สองสองสี่ศูนย์ศูนย์หกสี่
ใหญ่จริงๆครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้ามาแล้ว ข้างหลัง อาหารหนึ่งกระสอบ
นี่ครับรอ รอเข้าประกวด
ที่กองบริการแล้วก็จูงวัวท่านเข้ามาได้เลย
นี่ใกล้ถึงเวลาเข้าประกวดแล้วครับ
ศูนย์เก้าสามเก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งสามศูนย์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์หกสี่ศูนย์สองสองสี่รับหัวอาหาร
ศูนย์แปดสี่สี่เจ็ดสาม
อ๋อเขาอยู่ในคุก ศูนย์ศูนย์หกสี่เอา เอออาหารหนึ่งสองเรียกก็อยู่อ่ะ กินวัวเนาะเออ เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา เดี๋ยวไปเอาหัวอาหารอยู่ตรงนั้นนะ
นี่ รวงชมพูเลย
นั่นนั่นนั่นร้านอาหาร
มันคนไหล
ข้าง
เทดูคนดูคนหน้ามันไหล
เออ
เทว่าเหมือน
ศูนย์สาม
เหมือนหมูไหมลูก โดโด้
เออเอาไปเอาหัวอาหารตรง
อันนี้โดโด้
ทำไมเขาเอา
เอาเหลือหก
ไอ้บัวขาวตัวไหนเนาะ โอ้นบัวขาวเนาะเดี๋ยวดูโดโด้ก่อน
แปดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่งสาม
ร้อนแล้วครับรอประกวดร้อนเลย
ศูนย์หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เก้าสี่ศูนย์
นี่ดูบัวขาว
ศูนย์เก้าสามเก้ามา
บัวขาวขาวสมชื่อ
หัวอาหาร
น่าจะ
ตัวนี้สามเดือนกว่า
อืมตัวนู้นสามเดือน นี่ดูบัวขาวลุกแล้ว
เอาเหลือห้ารางวัล
อันนี้ฟ้าสายฟาร์ม
เรียบร้อย
ประชาสัมพันธ์นะคะทุกคนที่ประกวดนะคะเจ้าของฟาร์มที่ประกวดพันธุ์ชาโลเล่นะคะรับเสื้อและจูงวัวท่านเข้ามาในในตรงนี้เลย
โอ้ลุกแล้วครับบัวขาว อือหือมาถอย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 วัวจะไปประกวดแล้ว
อ้าวเสร็จแล้ว
วัวมาแล้วค่ะ
ลอตเตอรี่
ฟ้าสายฟาร์มนี่
ซื้อลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่ซื้อมั่ว ในมั่วแล้วเธอเมื่อจะไหนเนาะ
บัวขาว นี่ครับดู เจ้าของบัวขาวครับนี่ทั้งคู่เลย เราไปดูข้างๆ
กี่กี่กี่ปีแล้ว สิบเก้าเดือนค่ะ
ขอบคุณนะครับ นี่ครับเจ้าบัวขาววัยสิบเก้าเดือน
เอาเสียหายเสียหายหน่อย
อนาคตสดใส
เอาวัวพันธุ์ชาโลเล่นะคะ จูงเข้าไปเลยค่ะ จูงเข้าไปเลย
มันคือบ่ถือเข้าเนาะ ซื้อขึ้นไป
ดูครับ นี่ครับเจ้าของเจ้าบัวขาว
ได้งัว ครับประชาชนคนนี้หรอก เจ้าเจ้าหน้าที่มาแล้วคนรับวัวมาแล้ว อ่าสสปกรมามอบวัวให้หน่อย
พร้อมจะเข้าประกวดครับนี่เตรียมตัวก่อนเข้าประกวด
มาแล้วมาแล้ว เริ่ม เออนางสาวรุ่งรจิต
นี่ครับ สวยทั้งวัวทั้งเจ้าของครับ
เออเวียงเงิน เออได้งัวซื้อขึ้นไป ซื้อไปเดียวร้อย
จัด ระเบียบหางนะครับนี่